อยู่กับผมนะครับนายโชกุคุณโชกุนนั่นเองนะครับโอ้โหครับดูแต่ละคนครับ ครับมาได้ต่อมาเริ่มมาเลยนะฮะ ครับผมได้ ผมได้คนที่เท่าไหร่ครับ
ที่สาม
โอเคครับผมกากสุดนะครับได้ที่สาม ครับแล้วคุณพี่เอิร์ธล่ะครับ
ที่สี่
โอ้โหครับพี่ผมกากกว่าผมอีกครับ สาม Let it go Let it go Let it go ตบเปิดมาตบมือเลยครับ ครับมาเล่นต่อเลยนะครับห้านะครับ ผมไม่ง้อคุณหรอก ครับ ดวงผมเป็นประจำอยู่นะครับหกห้าเปิดมาจะได้สี่หรือห้าเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยครับ อ้าวครับคนนั้นเขาอยากอยู่ใน แอนโดเมดรานะฮะ
แอนโดรเมดา
โอเคครับพี่ผมได้ยิงเอเรียนปรับไปเลยพี่เอิร์ธ โอเคครับเขาได้อะไรครับเขาได้เอเรียนมาแล้วนะครับ ทำไมคุณไม่ยิงอีกรอบหนึ่งครับคุณได้ร้านสองเลยนะครับ
ไม่โลภครับ
อ๋อเขาไม่โลภนะฮะ เขากลัวลาบหาย เขากลัวไม่ได้กินลาบครับ
อืม ดาวไหนดีดาว
เออ ดาวคุณมีเขาให้เลือกดาวไหนบ้างครับ
ป้องกันไปแล้วหัวใจการไม่มีป้อง
ทำไมเขาโง่จังเลยครับ จะพบการหาแปะอะไรครับ
แค่นี้
ดีครับ เล่นกันต่อเลยนะครับ เรียบไปแล้วครับ เดี๋ยวผมได้ดาวอีกแล้วครับ พูดดัดเสียงอะไรวะเนี่ย นี่ครับ แต่ ผมอยากกดอีกรอบนึงมากเลยครับ กด สมบัติผมกากครับดูครับ เดี๋ยวพี่ผมได้ โอ
โอโรบอน
อะไรไม่รู้โอเวอร์พี่ผมบอกโอเดบอนอะไรของมันไม่รู้ครับ เดี๋ยวโอเคมาเล่นต่อเลยอ่าเขาได้บัตรเชิญอวกาศนะฮะเขาจะบินรอบโลกครับเขาบอกอยากเห็นคนไทยบินได้นะฮะ เฮ้ยครับเราจะไปเที่ยวรอบโลกเขาได้ไหมไม่ได้นะ เราเกินเขามานิดหน่อยนะ แล้วเราก็จะเกินไปอีกเยอะๆเลยนะฮะ นี่ครับเรามาศูนย์บริจาคเงินของดาวเคราะห์นะฮะ ผมยังนี่ผมยังได้ดาวแค่สองดาวเองครับผมยังอ้าวเขาซื้อต่อแน่นอนพี่ครับ เห็นไหมครับบอกแล้วเขาต้องซื้อต่อครับเขาโง่มากเลยนะครับโง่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  เย็บตอนนี้พี่ผมได้ สวัสดีชาวโลกแล้วนะ ครับต่อไปครับ
สวัสดีโซโล
หน้าขำหน่อยครับตอนนี้เขากำลังบินไป จานัทนะจานัทนะครับ
จาน
ไอ้จานัทนะฮะ เมื่อกี้ผมพูดเล่นครับ โอ้โหผมจะบินไปซื้อต่อแล้วนะครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้บินเดินไปซื้อต่อนะฮะ
เออ
ซื้อไปเลยครับไม่กลัว สามดราเอ้ยสามเมืองไปเลยครับ ครับอ้าวได้ยินได้ยินเสียงตัวโขดตัวไปด้วยครับเมื่อกี้ผมปิดประตู เก้ครับ สาม
บริจาคดาว
คูปองเอ้ยคูปอง
คูปอง โอ้
โอ้พี่ผมอยากไปแอนโดรเมดานะฮะ สงสัยเขาอยากอยู่ในคุกอวกาศมากเลยนะฮะ สงสัยมันมีนักเลงเยอะนะครับพี่ผมเลยอยากไป โอเคครับมาต่อเลย ครับเราจะไม่เราจะกด ready go ไปเลยนะ ready go นี่ครับ ได้ดวงน่าได้บัตรเชิญเที่ยวครับ
ทำไมของพี่
พี่ครับเดี๋ยวผมจะบินไปดวงจันทร์นะ
บินมาหาพี่ก็ได้ตอนเนี้ย
ไม่เอาครับผมไม่อยากไปติดคุก ผมอยากติดคุกอวกาศครับ ผมอยากติดดวงจันทร์ แล้วพี่จะจ่ายเงินเพื่ออะไรครับ
เอา ของใครวะเนี่ย
พี่กดใช้ยางฟ้าเลยครับ อ้าวซื้อต่อเลยครับ โอเคครับเขาว่าตกเขาขี้แตกขี้แตนเลยนะฮะ โอเคครับ เขาตอนนี้เขาเข้าไปยิงเอเลี่ยนนะฮะ ปึกเขายิงพลาดนะฮะเขาไปยิงเอา
ยิงขี้
ขี้นะ เดี๋ยวผมบินไปดวงจันทร์แล้วนะ แม่ซื้อสามเลยนะครับ
คัลเลอร์เปล่า คัลเลอร์แล้ว
Color Victory นะฮะ
อะไรนะ
Color Victory ครับ
อืม
นะครับยายผมบอกว่าบ้านะฮะ พี่ครับซื้อต่อพี่ครับซื้อเลยครับ
เงินไม่มี
อ้าวจนมากเลยพี่ โอ้โห double สิบสองมาตกผมแปด แปดหมื่นบาทนะฮะ อ้าวหกไอ้หก นางฟ้าอีกแล้ว เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะ ถ้าเขาตกเมืองเรานี่เราซวยเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะใจการฟังเขาก็ซื้อต่อครับ ทำให้เราอดกินทองหยอด เอ้ยไม่ใช่
ทองหยอดนั่นเอง
ตัดแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
นั่นสร้างอะไรดี
อ้าว คุณพี่ครับสร้างอะไรครับดวงจันทร์ครับ
ไหนวะ
ดวงจันทร์ครับ สร้างแลนด์มาร์คไปเลย thank you ที่สร้างให้ผม โคโรนีมาแล้วนะครับ คุณนะผมเดี๋ยวผมจะแนะนำกันนะครับไอ้คุณหน้าเป็ดนะ อ้าวเขามาตก
มันจะสร้างอะไรเนี่ย
มันเขาจะสร้างแลนด์มาร์กแล้วนะฮะ สร้างแลนด์หมาตรงนี้แน่นอนครับ แคปรอไว้หนึ่งนะฮะพี่นี่ยาวไปเดี๋ยวมันจะโหลดนานมากๆเลยฮะ ถ้าเกิดผมเล่นคนเดียวนี่ป่านนี้ผมชนะไปแล้วครับ
นานจากการน้ำฟ้า
โอ้โหโง่มาก
ซื้อต่อไปแล้ว
โง่มากเลยอ่ะเอาแค่การทำความแล้วก็ไปซื้อต่อโห โง่แบบ
ชาวบ้านเรียกว่าอะไร
ฮะ
ชาวบ้านเรียกว่า โง่
ฉลาดน้อยครับ หนาแย่ผมหัวเราะอีกแล้วครับ โอ้โหได้บัตรเชิญครับ สงสัยผมเป็นคนดังนะฮะได้บัตรเชิญท่องเที่ยวอีกแล้วครับ ผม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 จะไม่ไปตรงนั้นดีค่ะครับเพราะจะแนะนำหาอะไรครับ จะไปโง่ครับตรงนั้นอ่ะ ผมจะไปไฮโลเอ้ยไอโลไอโอไอโอนะฮะ
ของใครแล้วเนี่ย
ของ
นั่นกู้เงินแล้ว
ไอเป็ดนะฮะ คุณคุณขายดาวคุณกู้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เอา โง่มากเลย สิบเอ็ดครับขอดูนะครับเขาจะได้ไปไหนครับกลับไปจุดเริ่มต้นฮะ ไปหาแปะอะไรครับ ครับไปไอโอเลย เกดิโก เออไม่ใช่แล้วครับโอเคครับไปไอโอเลยนะฮะ เบนไปแล้วครับขับรถไปแล้วครับขับรถแหลนๆแล้วครับไม่ครับ พิกเป้าแล้วนะครับ โอเคครับ ครับ โอเคครับเขาได้บริจาคดาวเอ้ยไม่ใช่ครับเขาได้ไปศูนย์ทำการของดาวเคราะห์นะครับเขาจะมีเงินเอาตรงนี้ครับใครไปตกคนนั้นเขาก็จะได้เงินเลยนะครับ ครับพี่ครับซื้อ จนมากเลยครับมีเงินศูนย์บาท ครับตอนนี้เขาจะไปสร้างแลนด์มาร์คแล้วนะฮะสร้างแลนด์มาร์คให้กบนะฮะ กบกบภาษิตเอ้ย กบภาษิตบ้าไปแล้ว ครับเราจะได้ครับ นี่เราชนะแล้วครับ Let it go Let it go ชนะแล้วครับ นี่ครับผม เอ็ม วี พี ป่ะครับ โอเคครับผมเป็น เอ็ม วี พี ครับไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้นะครับวันนี้คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัว ทำการลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ